สวัสดีครับผมอยู่กับอุ้ม Fit Firm Fun นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนออกกำลังกายนะครับผมใครที่อยากจะมีขากระชับขาเล็กนะครับขาเรียวนะครับบอกเลยว่า ออกกำลังกายตามผมวันนี้แล้วรับรองดีแน่นอนนะครับจะมีทั้งหมดสี่ท่านะครับเราก็จะทำเวียนวนกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมท่าแรกนะครับจะเป็นท่า Squat นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างก่อนนะผมหันข้างแล้วกันนะครับ Squat นะครับในการยืนยืนขาประมาณหัวไหล่นะครับกว้างประมาณหัวไหล่ปลายเท้าชี้ออกสี่สิบห้าองศาจากนั้นนะครับมืออยู่แบบนี้ก็ได้หรือเราจะชี้ไปแบบนี้ก็ได้นะครับหลังตรงนะครับผลักสะโพกไปด้านหลังครับผลักสะโพกแล้วก็ค่อยๆย่อตัวลงครับอ่าย่อตัวลงพยายาม control นะครับให้หัวเข่าของเรานะครับไม่เกินปลายเท้าหรือไม่เกินมากเกินไปเราจะไม่ย่อแบบนี้นะครับเข่ามันจะเกยปลายเท้านะครับมันจะทำให้น่องบริเวณน่องของเรานะครับหรือหน้าแข้งของเราเนี่ยจะรับน้ำหนักมากเกินไปนะครับให้เราทำการหลังตรงก่อนผลักสะโพกไปด้านหลังถอยสะโพกแล้วก็ย่อลงนะครับพอย่อลงเสร็จปุ๊บหายใจเข้าแล้วก็ดันตัวขึ้นนะครับเกร็งก้นหายใจออกก็จะมี step ประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีแบบ squat แบบขาชิดเนี่ยขามันจะเป็นชิดแบบนี้เลยนะฮะดูจากด้านข้างนะฮะเมื่อกี้เรากางขาเนาะนะฮะ ตอนนี้เราก็จะใช้ขาชิดกันจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมนะครับหลังตรงผลักสะโพกถอยสะโพกเสร็จปุ๊บย่อลงเป็นแบบนี้อ่าจะประมาณนี้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นท่า squat นะครับก็จะทำเป็น step สอง step ไปครับจะเป็นท่า Sumo Squat นั่นเองนะครับท่านี้จะบริหารในส่วนของกล้ามเนื้อขาด้านในด้วยนะฮะใครที่ขาเบียดนะ <laughs> ขาเบียดนะฮะก็สามารถเล่นท่าเนี่ยเพื่อที่จะลดอาการขาเบียดได้ด้วยนะครับบริหารได้เลยนะฮะในการเล่นนะครับเราก็จะกางขากว้างกว่าหัวไหล่ไปเลยนะครับแล้วก็ปลายเท้าชี้ออกไปสี่สิบห้าองศานะฮะจากนั้นนะครับเราก็หลังตรงเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยคล้ายๆกับ squat เลยนะครับผมหลังตรงเสร็จปุ๊บเราก็ทำการถอยสะโพกไปด้านหลังครับแล้วก็ย่อลงในการย่อนะครับหัวเข่าของเราเนี่ยให้ทำการชี้ไปทางปลายเท้านะครับเราจะไม่ชี้ไปเนี่ยเราจะไม่ไม่ชี้ไปทางด้านหน้าอย่างนี้เราจะชี้ออกทางด้านข้างนะฮะออกทางด้านข้างตามปลายเท้าของเราเลยนะฮะอย่างนี้นะจะเป็นลักษณะประมาณนี้ปุ๊บถอยสะโพก ย่อลงเป็นแบบนี้ กล้ามเนื้อด้านในนะครับตรงนี้มันจะยืดออกมานั่นเองนะครับผมแล้วก็หายใจเข้าปุ๊บดันขึ้นปุ๊บ หายใจออกนี่ประมาณนี้อันนี้เป็นท่าซูโม่ท่าต่อไปนะครับท่า Leg lunge นั่นเองครับ Leg lunge เป็นยังไงอ่ะ ไปเลยนะครับไปทีละ step เลยนะครับอันนี้เป็นการสอนท่าก่อนนะนะ Leg lunge นะครับก็จะ ก้าวขามาข้างหนึ่งนะครับแบบกว้างระดับหนึ่งเลยนะฮะขาด้านหลังนะครับก็จะเปิดส้นเท้าแล้วทีนี้มันจะเห็นเป็นสามเหลี่ยมอ่าเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมตัวเราจะอยู่ระหว่างกลางพอดีนะครับผมจากนั้นย่อตัวลง ปึ๊บอ่าเป็นเส้นตรงจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เข่าขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นเส้นตรงนะครับจากนั้นก็ดันขึ้นอย่างนี้ อ่า ทิ้งตัวลงหายใจเข้าปึ๊บ ดันตัวขึ้นหายใจออกนี่แบบนี้นะนี่ก็คือก้าวทางขวาก่อนอ่ะทีนี้ก้าวทางซ้ายครับไม่ต่างกันนะครับก็สลับข้างกันนะครับขาด้านหลังเปิดส้นเท้านะครับตัวเป็นเส้นตรงย่อลงตรงๆหายใจเข้าอึ๊บ ขึ้น หายใจออก ลงหายใจเข้าอึ๊บ ขึ้น หายใจออกอ่า ประมาณนี้นะนะอันนี้คือท่า leg lunge ท่าที่สี่แล้วนะครับท่าที่สี่นะฮะจะเป็น side leg lunge นะครับผมก็จะเป็นคล้ายๆกับท่าเมื่อกี้เลยแต่ว่าเอียงทางด้านข้างวิธีการเริ่มนะครับเซตขาแบบคล้ายๆกับท่า Sumo Squat เลยกางขาลักษณะแบบนี้ปลายเท้าชี้ สี่สิบห้า องศาจากนั้นนะครับตัวตรงหลังตรง โน้มตัวลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็เอียงไปทางด้านข้างนะฮะทิ้งน้ำหนักไปที่ขาข้างใดข้างหนึ่งเป็นแบบนี้ อ่าเห็นว่าขาข้างนี้เนี่ยจะชี้ตึงออกไป นะครับลำตัวยังเป็นตัวตรงเราจะไม่เอียงนะครับเราจะไม่โน้มมากเกินไปเราจะเป็นตัวตรงเลยนะครับแล้วขึ้นมานะฮะแล้วก็เอียงไปทางด้านขวามือปึ๊บ แบบนี้อ่า ปึ๊บ อย่างนี้ ปึ๊บ แบบนี้อ่าโอเคครับก็จะมีทั้งหมดสี่ท่านั่นเองนะครับท่าแรกก็ squat นะฮะ squat แบบกางขากับ ขาชิดกันนะครับท่าที่สองนะก็จะเป็น sumo squat อ่าท่าที่สาม leg lunge แบบนี้ อ่าโอเคท่าที่สี่นะครับ side leg lunge ก็จะเป็นแบบนี้ โอเคไหมนะครับเดี๋ยวทั้งหมดสี่ท่านะครับเราจะมาออกกำลังกายนะครับผมโดยที่ออกกำลังกายท่าละยี่สิบวินาที พักสิบวิ แล้วก็ต่อท่าที่สอง ยี่สิบวินาทีพักสิบวิแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราจะทำทั้งหมดสามยกอ่าใครที่อยากจะลดขากระชับขาอยากขาเรียวเล็กทำตามได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
Squat. Next up, break ten seconds. Three, two, one. Break ten seconds. Next up, sumo squat. Three, two, one. Sumo squat. Next up, break ten seconds. Three, two, one. Break ten seconds. Next up, leg lunge. Three, two, one. Leg lunge.
Next up, break ten seconds. Three, two, one. Break ten seconds. Next up, side leg lunge. Three, two, one. Side leg lunge. Next up, break. Three, two, one. Break. Next up, squat. Three, two, one. Squat. Next up, break ten seconds. Three, two, one. Break ten seconds. Next up, sumo squat. Three, two, one. Sumo squat. Next up, break ten seconds. Three, two, one. Break ten seconds. Next up, leg lunge. Three, two, one. Leg lunge. Next up, break ten seconds. Three, two, one. Break ten seconds. Next up, side leg lunge. Three, two, one. Side leg lunge. Next up, break. Three, two, one. Break.
Next up, squat. Three, two, one. Squat. Next up, break ten seconds. Three, two, one. Break ten seconds. Next up, sumo squat. Three, two, one. Sumo squat. Next up, break ten seconds. Three, two, one. Break ten seconds. Next up, leg lunge. Three, two, one. Leg lunge. Next up, break ten seconds. Three, two, one. Break ten seconds. Next up, side leg lunge. Three, two, one. Side leg lunge. Next up, break. Three, two, one.
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับสี่ท่านะครับกระชับต้นขาขาเรียวใครที่อยากจะบริหารกล้ามเนื้อขาที่บ้านนะครับในช่วงโควิดนี้นะฮะก็นำสี่ท่าเนี่ยไปลองทำกันเลยนะครับผมบอกเลยว่าทำทุกวันขาเล็กแน่นอน ขนาดผมเนี่ยออกกำลังกายเป็นประจำนะออกกำลังกายสี่ท่าเนี่ยเหงื่อเต็มเลยนะฮะบอกเลยว่ามัน burn เหงื่อดีมากๆนะครับผมช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับผมแล้วก็รักษาสุขภาพให้ดีกันด้วยนะฮะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจที่ช่อง Fit Firm Fun ของผมด้วยนะฮะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองเนี่ยวันนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะฮะบอกเลยว่าเหงื่อเต็มตัวมากๆตอนนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ